เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับในเกม Control นะครับ ซีรีส์ที่ไม่มีท่าทีว่าจะจบลงนะครับ ก็โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่สมองเหรอ มันเอาสมองมาทำอะไรตรงนี้ มัน โอ้โห อันนี้คือการผ่าตัดสมองที่ถูกต้องนะครับ โอเค เราต้องไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอ ขอรื้อฟื้นความจำรื้อฟื้นความจำสักนิดนึง อ่ะ อันนี้ผัก อันนี้ โอเค พอเข้าใจ อืม พอเข้าใจอยู่ กดอะไรเปลี่ยนอาวุธอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว นั่นน่ะสิ ลืมบ่อยเหลือเกิน ลืมบ่อยมาก ปุ่มเปลี่ยนอาวุธ ทั้งที่ใช้บ่อย ใช้บ่อยแต่ก็ลืม ไม่รู้เพราะอะไร มา มาดูเหมือนเดิม Control ถ้าจำได้ตัว F ปะตัว F นี่ไง ใช่ด้วย ทีนี้ เราต้องดูก่อนว่าภารกิจเติมของเรามันคืออะไร เราต้องไปทำอะไร ไปที่ Communication Department ใช่เหรอ ที่นี่เหรอ Communication อ่า ก็ ก็คือเราจะลองไปทางตามทางดูก่อนนะครับ ตามทางที่เราเคยมารู้สึกว่า อ๋อ เราเคยวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นมาตรงนี้ถูกไหม เมื่อ part ที่แล้วคือเราวิ่งขึ้นมาตรงนี้ งั้นเราก็น่าจะต้องไปทางนี้นะครับ ผมว่าเดาว่าทางนี้ครับ ทางนี้นี่ เอ่อ Physical Logic Logy อะไรเนี่ย อ๋อ ผมว่าผมจำได้ ผมว่าผมจำได้ ทางนี้ครับ ใช่เลย ใช่ ทางนี้แน่ๆ เอามันขึ้นไปยังไง อย่างนี้ปะน่าจะปีนก่อนนะ ปีนก่อน กระโดดปึ๊บ เด้ง สปริง ปึ๊บ เด้ง สปริง มีไหม โอ้ ผิด ไม่ ผิดทาง นี่มันผิดเวอย่างแรง ทางนี้ โอเค เดินวนไปอยู่นั่นครับ ไม่เอาแบบคลิปที่แล้วนะ ที่เดินวนทั้งทาง part อะอันนั้นมันก็น่าจะมึนงงเกินไป โอ้ หน้านี้ นี่มันที่ไหนเนี่ย จำได้ว่าสองทางนั้นเราเคยไปแล้วอะน่าจะเหลือทางนี้ ทางนี้ทางเดียวที่เราไม่เคยไป ฮะ มีลิฟต์ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย
Marshall, can you hear me?
มาเชลคุณได้ยินฉันไหม
I can hear you.
ใช่ ฉันได้ยิน นั่น ใครอ่ะ
My name is Jesse Faden.
ชื่อฉันคือเจสซี่เฟเดน
I'm coming to help.
ฉันมาช่วยคุณ เฟเดน
I'm sending the elevator.
เดี๋ยวก่อนนะ
We need to talk.
เดี๋ยวจะส่งลิฟต์ไปให้ เราต้องคุยกันแล้ว นั่นแหละ เธอทำถูกต้องแล้ว ไหนส่งลิฟต์ โอ้โห ส่งลิฟต์ ไม่ อีก อีกพวกเหรอ ยังมีอีกเหรอ ไม่ หรือ หรือไม่ต้องมายุ่งกับอัว หรือไม่ต้องมายุ่งกับอัว อัวรังเกียจ อัวรังเกียจหรือ อัวรังเกียจหรืออย่างแรง อย่างแรง อย่างแรง แรงมาก เกลียดมาก เกลียดมากด้วย เอานี่มา เอานี่มา มันใหญ่โต มันใหญ่โตแต่มันช่วยเราได้ นั่นน่ะ เอาก่อนเลย โอ้โห วิ่งมา มันงอกแงกมานะครับ มันงอกแงกมาแล้วท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ ผมขอบอกเสียงก่อน รู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังไปมากเลย อ่ะ มันงอกแงก มันงอกแงก เราไม่ต้อง โอ้โห ติด ติดเต็มเต็ม ติดผนัง ติดทุกอย่างแล้วกู <laughs> ความไม่เคยชินนี่คืออะไรกัน รู้สึกว่าไม่เคยชินอย่างแรง แม่เจ้า แม่เจ้า เพลงสวยมาก โหลดเร็วๆ เริ่มจะหัวร้อน เอาจริง คือมันเคยแบบ คุณเคยไหมแบบเวลาที่เหมือนแบบประมาณว่า ทำอะไรสักอย่างแล้วมันจะมีอุปสรรคแบบกรูเข้ามาขัดแข้งขัดขวาง มันเหมือนประมาณอย่างนั้นอะ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน ทำไมคือแค่ขอผ่านไปดีๆก็ไม่เคยได้เว้ย มันไม่เคยเลย มันรู้งานมากไอ้พวกเนี้ย รู้งานกันสุดๆ อันนี้ก็โหลดนานด้วยเหมือนกัน อ่ะ โอ้โห ที่เดิมแม่เจ้า โอเค เราจะยอมให้ เพราะเห็นว่าอีกเดี๋ยวเราก็คงใกล้จบเกมนี้แหละ cutscene ค้ามได้ไหม
Marshall, can you hear me?
ข้ามได้ไหม มาชอได้ยินไหม ได้ยิน พูดซ้ำสองนะเนี่ย ใคร
My name is Jesse Faden.
ชื่อเจสซี่เฟ เดน
I'm coming to help.
มาช่วยคุณ เฟเดน โอเค เดี๋ยวจะส่งลิฟต์ไปเป็นรอบที่สองนะ
She's got that right.
โอเค เธอเข้าใจรอบที่สองแล้ว นี่ต้องทำซ้ำสองรอบตลอดเลย เพราะอะไรเนี่ย
More of you?
เพราะอะไร
Really?
ก็ไม่ได้อยาก จะ ทำอะไรซ้ำสองเลย ไม่เคยชอบ ไม่เคยไลค์ ไม่เคยอภิปราย หรือพิศวาสพิศวงต่อสิ่งอื่นใด ไม่เคยชอบ อ่ะ ตาย อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ นี่ โอ้โห มาไกลมาก มาไกลมาก เจ้าเดินทางมาไกลนะ มันกดหมอบยังไงเนี่ย ชิปเป่งอะเอ้า หมอบไม่ได้หรอ อ่ะ เออ แล้วจะสู้ยังไงอะ เออ ไม่มีที่หลบ ไม่มีที่บล็อก ไม่มีที่ขวางทางแล้วจะจะสู้ยังไง จริงๆ มันเป็นอะไรที่หัวเสียนะ คือคุณไม่ให้อะไรผมเลยอ่ะ คุณแบบ เป็นศูนย์อ่ะ แบบรับคือรับ damage เต็มๆ จะหลบยังไง เออ มันมันสู้ที่แบบไม่มีที่แม้แต่จะหลบอ่ะ แค่มอบที่หลบให้ผมได้หรือไม่ แป๊บนะ รู้สึกว่าไมค์ผมมันจะหลวม ขอแป๊บนึง อ่ะ น่าจะได้แหละ โอเค นี่ผมหวังว่าไมค์ผมมันจะไม่หลุดเลยเนี่ยใช่ไหมคงไม่หลุดหรอก ไม่หรอกเนาะถ้าหลุดก็คงต้องต่อใหม่อะ <laughs> โอเค คือมันไม่มีปุ่มแบบย่อหรืออะไรเลยเหรอ นี่ไงย่อ แล้วถ้าไปเมื่อกี้คุณคุณท่านไม่ย่อ คุณเธอไม่ย่อเพราะอะไรอะ ทำไมเธอไม่ย่อ ฮะ
Marshall, can you hear me?
หรือเธอไม่ใช่สายย่อ รอบที่สามไหมเนี่ย
My name is Josie Faden.
เป็นใคร เบเดนรอบที่สามค่ะ
I'm coming to help.
มาช่วยสามรอบแล้ว เบเดนนี่รีบรอบที่สามนะ ถ้าขึ้นไม่ได้อีกฉันจะโกรธเธอ
Got that.
ใช่ผมผมก็โกรธตัวเองเหมือนกัน
More of you?
อ่าโอเคมันล็อกเป้าให้ดีมาก
Really?
เคลียร์ก่อนเลยไอ้พวกนี้คือเรียบรีบเคลียร์ รีบเคลียร์ไม่รู้มึงมาจากไหนไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร รู้แต่คุณไม่ต้องมายุ่งกับเดียนค่ะ โอ้โห เยอะมาก เยอะไปไม่ดี อืม โอเค แอบอ่อยไหม โอเคตายตายยังตายอยู่ยังมียังดีที่มีความสามารถยังดีที่เรามีความสามารถ นี่คือจบแล้วใช่ไหมฮะ เอ๊ะ อ่าเนี่ย จบแล้วเหรอเออไวเว้ยพอพอมันจะง่ายก็ง่ายเลย ถือว่าดีถือว่าดีมากอ่านี่คือลิฟต์ ลิฟต์โอเคลิฟต์มันเจ๋งมากมันเจ๋งมากที่เราเจอลิฟต์ กดแบบไม่ลังเลกดแบบไม่คือไม่ลังเล เอาจริงมันทำเกมภาพสวยมากนะแต่ความสวยนี้ก็สวยเกินไป นี่คือปรับ normal ปรับแทบแทบจะโลแล้วมันควรจะต่ำได้กว่านี้คือมันแหลกมาก อ่ะเฮ้ยโอ้ นี่คุณคือ อ๋อเป็นมิตร
Marshall is waiting for you in the Luck Lab, just down the hall.
มาชอเขารออยู่ที่ล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้ซับมันไม่ขึ้นนะครับ อุ้ยนี่ก็คือที่ save ใช่ไหม ว้าว ขอแครมก่อนเลยแล้วกันอย่างน้อยอะ ที่ save คุณจุด save โอเค แค่นี้เหรอ ไหนดูดิมันมี ability มันน่าจะมีปลดอะไรบ้างแล้วนะ อ่ะเราอยากจะปลดอันเนี้ย Lance Enemy เฮ้ยนี่ไง Lance Enemy ทีนี้คือแบบมันจับคิ้วศัตรูได้แล้วเว้ย เจ๋งครับ อ่ะเราอะไรดีเนี่ย Really Damage Energy Energy นี่คือต้องการจัด โอ้ย Energy อีก Energy แล้ว Energy อีกอืมหมดหมดตูดหมดตูด Astral Contract เอ่ออันนี้ Enter ไปสิมันจะมีอะไรไปอีกอะอัปเกรดเหรอ อ๋อยังอัพไม่ได้เลยตั้งมัน ทีนี้ก็ล็อกดาวน์นี่ปะ ไหนคือมาชอทำไมทุกคนเขียวไปหมดเลยอะ
There you are. I was starting to worry.
อยู่ นี่เอง นี่ฉันเริ่มจะเป็นห่วงแล้วนะ เป็นห่วงอะไรอะ นี่คือมาชอเหรอ
Congratulations on your appointment, Director Phaeton.
ยินดี ด้วยนะ ที่ได้เป็น director เฟเดน
I'm Helen Marshall,
ฉันชื่อเฮเลน
head of Bureau Operations.
มาชอเป็นหัวหน้าของหน่วยโอเปอ เรเตอร์
Zachariah's dead now, and I see you found my gun.
ซาชาดิ ล่าตายแล้ว ฉันได้เจอเธออยู่กับ ปืนใช่ไหม
Just call me Jesse.
ให้เรียกฉันว่าเจส ซี่
Trench told me to find you. He said you
เคนบอกให้ฉันมาหาคุณ เขาบอกว่า คุณจะช่วยฉันได้
And he told you this is through the hotline.
แล้วเขาบอกผ่านฮอตไลน์ใช่ไหม
Makes sense.
ก็ฟังดู make sense ดี
None of this fazes her?
เขาไม่เปลี่ยนสีหน้าเลยสักนิดอะ
Really?
จริงดิ
Here's the situation. Darling created the H R As in a lab nearby.
สถานการณ์ตอน นี้ ดาร์ ลิ่งสร้างเอช
We need more if we're gonna survive this attack.
อาร์ เอ อยู่ที่แลบ ใกล้ๆนี้แต่ว่าเราต้องการ
My rangers can't secure the lab alone, not against those things.
อะไรสัก อย่าง
We need more firepower.
เราต้องการ กำลังเสริม
At least she seems to know what's going on here.
อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไร ขึ้น
She could know about Dylan.
งั้นเธอก็น่าจะรู้เกี่ยวกับได แลนสิ
I can clear out the hiss. I'll be your firepower.
ฉันจะเคลียร์ฮิตเอง
That's a good answer.
จะเป็นกำลังเสริมให้ เป็นคำตอบที่ดี
Is she testing me?
นี่เธอทดสอบฉัน หรือเปล่าเนี่ย
Darling has systems in place to protect his labs.
ดาร์ลิ่งเปิดระบบ ป้องกันอยู่ที่
They should help you get past them.
แลบแล้ว
We'll talk more after you clear out the hiss.
เธอน่าจะช่วยเราผ่านมันไปได้ไปถ้าพูดกันต่อหลังจากนี้
Rangers, let her through. We'll have to lock the door behind you.
Ranger ปล่อยพวกเขาผ่านไป
Sorry, but we can't risk a breach.
อืม ดีนะผมว่าสับสับรอบนี้มันไม่ค่อยยาก คือเรามาถึงเราต้องบวกเลยเหรอ มาถึงก็ให้เป็นกำลังเสริมเงี้ยเหรอ
Our own turf.
เอาจริงดิ แต่แสดงว่าต้องมีคนช่วยเราใช่ไหมอ่ะเอ้ยไม่มี ไม่มีใครช่วยเลย เอ้ย มีใช่ปะนั่นมี มีนั่นนั่นพวกเราปะ
I see Rangers over there.
ฉันเห็น Ranger อยู่ตรงนั้น เราต้องช่วยเขา นั่นไงมีคนช่วยเราด้วย จริงๆ ยิงเละ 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 แล้วก็เคลี้ยงหินเอา รู้จักแก๊งปลาหินไหม แก๊งปลาหิน ยิง เละ ยิงเละ โอเค กิ่งไม้ก็ปาได้ เอา นี่ไง หิ้วสัตว์หิ้วศัตรูชอบมาก การหิ้วศัตรูลองหิ้วดูดิ ฟาบ เออ เจ๋งจัด เจ๋งจัดจัดครับบอกเลยวิไอ้ไอ้ลูกแก้วนั่นมันหนี มันหนีครับ มันแอบหนี ยิงเละ ยิงเละ มา อุ้ย อะไรผ่านหน้ากูไปครับนะว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้ no no อย่างนี้ไม่ดี เยี่ยม ตายหนึ่งนับว่า อย่างแจ๋วยอดเยี่ยม มันเป็นสิ่งที่ยอดที่สุดแล้วในบรรดาสิ่งที่ผมทำได้ มีอะไรให้เคลี้ยงอีกไหม อ่ะ ของฝากเอามันหลบอีกแม่เจ้าเฮ้ย Ranger นั่นไง Ranger สวัสดีค่ะ Ranger คุณ Ranger โอ้โห ระยะประชิดงี้ ก็ยังไม่หยุด เฮ้ย มันเข้าบ้างไหมเนี่ย เหมือนแทบไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห แต่ก็ได้อยู่ มันยังติด stun ไง ชอบตรงนี้แหละ รู้สึกว่าชอบมากเลยไอ้ตรงนี้ อ่า ไอ้เจ้ากลมๆนั่น เหลือมันเป็นสิ่งสุดท้าย เหลือมันเป็นสิ่งสุดท้าย อยู่ไหนอะ ไอ้ก้อนกลม เอ้า หาอีก ไปไหนอีกวะเนี่ย ดูเหมือนว่ายังไม่จบนะครับเนี่ยโอ้โหไอ้เจ้าบ้านี่ เอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวเกินโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วว่ามันต้องระเบิด ไม่เยอะเยอะเกิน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 ไม่เอา คุณจะไม่ทำกับผมเช่นนี้ แม่เจ้าหมดแล้วหมดหมดแล้วเหรอ หมดแล้วหมดเอ่อติดขัดเลยลิ้นติดขัด หมดแล้วเหรอ หมดแล้วแน่นะ ไม่มีแบบตุ้งแช่อีกนะ คุณหวังว่าคุณจะไม่หลอกดาวใช่ไหม โอเคคุณอาจจะไม่หลอกผมผมจะลองเชื่อใจคุณดู อันนี้ไงที่เคลียร์ใช่ไหมหาอยู่ตั้งนาน อ่า ปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่เรามี โอ้แม่เจ้า ไม่เลย นั่นตัวอะไรวะนะ โอเคแม่เจ้ารู้เลยว่ายิงไม่เข้าบอสแน่นอน อืม เก้าอี้แล้ว Ranger หายไปไหนหมด Ranger Ranger ช่วยช่วยเราที Ranger Ranger Scout อะไรก็ได้ช่วยเราทีแม่จะโอ้โหมันดุมันดุมันดุด้วยมันแลดูดุมาก มัน แลดูดุมาก โอ้โหมันมาแล้ว มัน โอ้โหไม่ยา มันเรียกลูกน้องมาด้วย เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งถือว่าเสร็จไปหนึ่งครับอ่ะฮิวศพเลยเลนนี่มัน Ranger นี่ว่ะ อ่ะ Ranger ช่วยเราดี ศพ Ranger ก็ไม่เว้น เฮ้ยเออ ได้มันตาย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  โอ้โหมันกลับมาอีกแล้วหนีดิครับรอเลยล่ะ เฮ้ยเอ้าอะไรวะ <laughs> ไงเราฮิวอะไรมานี่ไงเยี่ยมโอ้โหไอ้นี่ยังมี ไอ้พวกเนี้ยน่ารำคาญสุดน่ารำคาญสุดอะไรสุด อ๋อไม่โดนเอาศพเพื่อน <gasps> โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าซูซูซาซาปาตากาปาตากี้ ว้าเลือดเลือดด่วนๆเลือดด่วนๆไม่รู้ว่ามันอ้อมหลังมาแต่ใดรู้แต่มันอ้อมมาแล้ว โอ้โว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 ้อะไรลอยมามันเอาแบบเราเลยอ่ะมันเอาแบบเราเดะอ่ะขี้โกง แกมันขี้โกง นี่ เอ้าตายดิครับยิงเละโอ้โหมัน ไม่มันรีเกาะไว้ยังอ่ะ รีไวไปไหมอ่ะ โอ้ เลือดดีที่มีเลือด ถ้าไม่มีเลือดเราจะโกรธเราจะโกรธกว่านี้อีก ได้ได้อยู่เฮ้ยมันมาแล้วป่ะนะ อ่ะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นภารกิจเอาเพื่อนไปเพื่อนกูเนี่ยแหละ อืม โอ้ โหตัวโคตรใหญ่อย่างใหญ่ครับใหญ่มากทั้งใหญ่ทั้งยาวอ้วนด้วย ขอสักที่เอา แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงใจที่ว่างเปล่า กับท้องทะเลตรงนั้น คนละเพลงเปล่าวะ ก็คือนี่ไงที่นี่ที่นี่ ไม่มีอีกใช่ไหม ไม่มีอีกนะ อ๋อมิติเออจงเลิกบิดเบือน รู้สึกยินดีปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่มันไม่มีตัวอะไรมาทับซ้อนอีก เฮ้ยมันก็สวยเหมือนกันนะในที่นี่ ถ้าหากมันไม่บิดเบือนอะปกติมันเอาแต่บิดเบือนแล้วถ้าไป เอ้ยถ้าไปหญ้ามันเป็นอย่างงี้ฮะ ปกติเกมนี้นี่จะแบบสมจริงมากทำอะไรสมจริงโคตรๆนะครับ ฟิสิกส์หรือแบบภาพนี่คือสมจริงจัด แต่ เพิ่งมาสังเกตว่าห้องนี้มันไม่สมจริงอยู่ห้องเดียวเลย ดูใบไม้ใบหญ้ากิ่งก้านสาขาของมัน รู้สึกไม่ ไม่อภิรมย์เลย อันนี้ก็อีกที่ไปเนี่ย ไม่ใช่ฮะ มันเป็นแค่เหมือนตั้งหลอกเลยอะ ตั้งหลอกเราเหรอ ประเด็นคือเราต้องผ่านไปไหนอะทางไหน นี่มันเหมือนห้องสอบสวนเลยครับ เหมือนเหมือนห้องสอบสวนเอาไว้สืบสวนสอบสาว นั่นเป็ดเหรอ นี่ผมเห็นเป็ดใช่ไหม อ่ะผมไม่ใช่ตาฝาดคือเป็ด อ่ะฮะเป็ดเป็ด แล้วคือเป็ดเป็นเป็นอะไรอะวัตถุทรงพลังเหรอวัตถุแห่งพลัง เป็ดนี่นะ
Altered item number fifty-two A E analysis, session two.
วัตถุแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ธาตุสองเอ อี การ ทดลองครั้งที่สอง
I will begin by introducing various stimuli to the item.
ฉันจะทดสอบ กิริยาโดยการลองใช้สิ่งเร้าหลายๆตัว
First, a low voltage electroshock.
อย่างแรกก็คือคลื่นไฟฟ้าช็อคระดับต่ำ อื้อหือนี่ต่ำมือเนี่ย
No response.
ไม่มีการตอบสนอง
Next, I will introduce heat
ต่อไปฉันจะทดลองโดยการ
via a standard Bunsen burner.
ใช้ความร้อนโดยใช้ตะเกียงบูเซนปกติ อือหือ สงสารเป็ดขึ้นมาเลย
No response.
ไม่มีการตอบสนอง
Next, a series of solutions will be applied,
ต่อไปจะใช้ ระดับขั้นของการใช้ สารละลาย
each with a different value on the pH scale from zero to seven.
ด้วยค่าที่แตกต่างกัน ของพี เอช จากศูนย์ถึงสิบสี่ อะไรวะเนี่ย
No response to any value.
ไม่มีการตอบสนองเลยสักค่า
Next, I will attempt to communicate.
ต่อไปฉันจะลองที่จะสื่อสารดู
Can you understand me?
เข้าใจฉันหรือ เปล่า
Can you understand my words?
เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดไหม
Quack if you can understand my words.
ลองแกวกถ้าหากเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด
No response. This concludes session two.
ไม่มีการตอบ สนอง และนี่ก็คือบทสรุปของการทดลองครั้งที่สอง
Time to prepare further tests.
ต้องใช้เวลาในการเตรียมการทดลองในอนาคต คือมันคือเป็ด มันคือ มันอ่ะอืมมันคือเป็ดอะ ลองแควกถ้าหากไม่เข้าใจฉันคือ มืออา เจ๊นะครับ เจ๊มันคือเป็ด เออ this is a duck this is a duck มันคือเป็ด เจ๊จะคุยกับเป็ดไม่ได้ จะเอาไฟมาเผา เอาไฟฟ้ามาช็อตมันก็ไม่ใช่ปะ มันคือเป็ดอะ เป็ดคือเป็ด นะ เจ๊เป็ดคือเป็ด เป็นถึงนักวิทยาศาสตร์เจ๊ควรจะรู้ว่าเป็ด เป็นแค่เป็ดนะครับ
This way to the lab?
นี่ทางไปแลบเหรอ
Okay.
โอเค
You must like these H R As. Sounds like Darling built them.
เธอจะต้อง เฮดเอนี่แน่นอนมันเหมือนกับดาร์ลิ่ง สร้างพวกมันขึ้นมา
And most of the things around here.
และมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยู่ละแวก นี้
If Marshall can't help us with Dylan,
ถ้าหาก มาชอช่วยเราไปได้เกี่ยวกับไดแลน
he's our next best bet.
เขาก็น่าจะเป็นคนต่อไป ที่ช่วยได้ที่สุด
Assuming he's not dead.
ถ้าหากเขายังไม่ตาย นะ
Or taken over
หรือไม่ก็โดนกินร่างไปก่อน
by the Hiss.
ทางนี้เหรอ อู้อู้อู้นี่ไงแลบ โอเคแล้วประเด็นคืออะไรวะเนี่ย นี่เหรอ อ๋อไขปริศนา นี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เสียงอะไรมาดูหลอนๆมาเนี่ย เอ้า มันก็เหมือนแล้วนะ คิดว่าเหมือนแล้วอะ ยังไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อะไรวะนะ อะไรผมเราเองใช่ไหม นับวันเออยิ่งเป็นเกมหลอนขึ้นมา อ่ะ อ่ะ แล้วคือจังไหน อืม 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 ก็คือองค์กรไม่ใช่เหรอ แล้วคุณต้องการอะไร สิ่งใด อ่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์องค์กร ที่รู้ๆเลยคืออันนี้คือสัญลักษณ์องค์กร แสดงว่ามันอาจจะต้องมีอันอื่น มันอาจจะไม่ใช่สัญลักษณ์นี้ อาจจะมีทางอื่นที่แบบไปสู่ความจริงอะไรอย่างนี้ เนี่ย มันขวางอย่างนี้ไง เพราะมันขวางอย่างนี้มันเลยน่าหงุดหงิดเว้ย อืม นั่น แม่เจ้า โอ้ย เป็ดเหรอ เป็ดใช่ไหม นั่นเป็ดสินะ เป็ดแน่ๆเลย เสียงเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงเป็ด โอ้นับวันยิ่งหลอนจริงๆเกมนี้ นับวันยิ่งหลอน แล้วมันมีอะไรในนี้ มีเป็ดเหรอ เอ้า เพื่อมาเพื่อแค่นี้หรอ มาเพื่อหาวัตถุดิบเนี่ยเหรอ วัสดุเพื่ออะไรอ่ะ มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ในห้องนี้ป่ะ ก็ไม่มี มีแต่เป็ด ไม่เป็ดก็ไม่มี ประเด็นคือทางนั้น เอ๊ะ อันนี้ก็ประตูป่ะ รู้สึกเหมือนอันนี้ก็เป็นประตูเลย ไปดิ ไปไกล กล่อง ไปไกลๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ประตู แต่ดูเหมือนว่ายังล็อกอยู่เลย โอ้แม่เจ้า ไอ้ ranger เมื่อกี้นี้ก็ดันตายหมดนะ จริงๆมันควรจะนำทางผมมาตรงนี้แล้วก็ไปเปิดประตูให้ผมจะง่ายได้ฮะเชิญเลยครับท่านไปอย่างนี้เลย แต่นี่ไม่ใช่ มันตายหมด มันตายหมดแล้วจะเอาไงต่ออ่ะ อันนี้คือประตูใช่ไหมประตูประตู น่าจะมีประตูอยู่ตรงนี้ดิ เอาอีกแล้ว แบบ ฝึกสมองประลองปัญญา เปิดครับ ไอ้ตรงนี้มันก็มีแต่หีบไงประเด็นอ่ะ อันนี้นี่คือสงสัยสุดแหละ มันจะเอาอะไร เออ เพราะว่ารูปรูปมันก็เป็นกล่องเหมือนกันแล้วไง หรือต้องเปิดดูในเอกสาร เราดูในเอกสารก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรที่คล้ายๆกับสิ่งนี้บ้าง collectible อ่าโลโก้ส่วนใหญ่โอ้กล่องนี้มันจะเป็นรูปเกี่ยวกับกล่องใช่ไหม โลโก้มันจะไปเกี่ยวกับกล่องซึ่งอันนี้แหละโลโก้มัน หรือว่ามันอาจจะ เอาให้เต็มทุกอันป่ะ เป็นไปได้นะ เสียงอะไรวะน่ากลัวชิบหาย นี่ไหม หรือมันต้องทำอะไร อ่ะ คือกูกูมา ไม่ต้องหัวเราะบ่อย ไม่รู้หรอกว่าอะไรอาจจะเป็นเป็ดหรืออะไรก็ได้แต่คือกูกลัว หรือว่าทำให้อันนี้มันหมดทุกเส้นเรามาลองดูทีละอย่างกัน ไม่ใช่ เอ๊ะอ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 ะ รูปมันชัดแล้วตอนนี้ นี่ไง ไม่ใช่จริงเหรอ มันต้องใช่คือคือมันต้องใช่ครับ มันต้องใช่ มันไม่มีอันนี้แล้ว คือเป็ดอะกลัวมากเลย กลับไปจะเจอเป็ดปะวะ อยู่ๆก็เป็นคนกลัวเป็ด นั่นหุ่นเหรอ หุ่น หุ่น ใช่ มันคือหุ่น ทำไมอยู่อยู่ๆมันน่ากลัว อย่าบิวบรรยากาศกูไม่ชอบ ไม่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  เป็ด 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 เราขอโทษที่เราลบหลู่นาย นาย นายอย่าทำอะไรเรา เคปะ เรา เราจะไม่ เราจะไม่ เขิมกระเดิมนาย โอเคปะ แต่นายจะไม่ ไม่บุกรุกเรา ทางนี้มันไม่เจ้าทางไหนวะเนี่ย นี่ก็ห้องอะไรวะนะ มันต้องมีสักทางอ่ะ เออนี่ถ้าแบบไม่ตัดเรื่องพลังพิเศษต่อไปนี่คือมันเกมผีเลยนะเว้ย แต่ไปจังดีไงมันต่อยผีได้ยังไม่ค่อยน่ากลัว <laughs> มันต่อยผีได้ชอบตรงนี้แหละรักเลย แล้ว Ranger หายหมดอะคือ Ranger Ranger ทำงานดีมากครับบอกตรง Ranger คือหายหมด เนี่ย Ranger คือมาแบบมาตายจริงๆเลยอะ คือมันต้องกลับไปหาไอ้เจ้านั่น มันลองไปเอ้ย มันมีอีกทางนี่หว่า อ๋อ โอ้โหห้องนี้นี่หลอนกว่าเดิมครับหลอนหลอนกว่าเดิมมากหลอนกว่าเดิมแบบหลอนกว่าเดิมเยอะอะเอาตรงๆ คือหลอนคือหลอนเลยห้องนี้คือไม่มีอะไรแบบมาเจือปนหลอนคือหลอน ไม่เป็นไรมันก็แค่ห้องทำงานไงห้องทำงานไม่ อะไรวะ target เหรอ target อะไรวะเนี่ยอยู่ๆขึ้นมา เฮ้ยคือหลอนแล้วไม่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  ไม่มาร์คนายจะไม่ทำกับเราอย่างนี้ ทางนี้เหรอ เฮ้ยแล้วเราต้องไปทางนี้ด้วยไม่เจ้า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  ไอยังไม่พร้อมไอยังไม่พร้อม ไม่ผมยังไม่พร้อมกับสิ่งนี้ผมยังไม่พร้อม ไม่เอางี้ดิ นะขอร้อง Go to pneumatic ทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอ
Layout of this place almost invites an ambush.
เฮ้ยมาชอเราละกัน ให้เธอช่วย
Guess we never thought we'd be fighting on our own turf.
Seriously, I've been in Threshold safer than this.
จริงดิ ไม่มีใครช่วยได้เลยเหรอ
Yeah, the hiss of
เราต้องไปทางห้องนั้นห้องเดียวอะ ห้องเดียวเลยห้องเดียวเลย มีห้องน้ำ เพื่ออะไรอะเราจะมาห้องน้ำทำไม เรียกจำกัดเวลาได้ไหมมันกดดัน กดมากกดถึงขีดสุด ถือว่าช่างมันถือว่าช่างมันถือว่าถือว่าช่างมันโอเคโอเคโอเคเราจะพอแค่นี้เพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มไม่สบอารมณ์กับเกมนี้แหละเริ่มสติสตังค์เริ่มไม่ได้ อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเพราะว่าคลิปนี้นี่คือ มันเริ่มคือมันเริ่มซีเรียสขึ้นมันเริ่มซีเรียสขึ้นผมว่าผมต้องกลับไปเตรียมพร้อมมากกว่านี้นะครับถ้า ใครอยากจะดูต่อนะครับก็สามารถไปดูได้ครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกัน